เดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนจันทบุรีรอติดตามได้เลยเพราะพวกเรารวมกันมันกว่าเย้า ว่ายกลับมาด้วยเร็ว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  สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์จากระยองฮี <laughs> พวกเรารวมกันมันกว่าวันนี้นะเป็นวันที่2ที่เราจะเดินทางไปที่จันทบุรีเพราะผมมั่นใจอ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย biker เองเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปจันทร์สักเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจันทร์ก็มีของดีของเด็ดของแปลกเยอะมากเลยนะเดี๋ยววันนี้จะไปนอนจันทร์1คืนมีกิจกรรมมากมายและน้องเฟื่องอย่างที่บอกไปยังไม่เคยมาจันทร์เดี๋ยวพี่ปอจะพาไปเปิดซิงอย่าคิดมากนะเขาไม่เคยมาฉะนั้นต้องเรียกเปิดโอ้โหรถแม่งแรงว่ะ ไม่ธรรมดาเว้ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปไหนจันทบุรีรอติดตามได้เลยเพราะพวกเรารวมกันมันกว่าเย้า
ทำไมอ่ะ ไปดูข้างหลังก็มีนะดูดิ
นี่ครับ
เฮีย ก็โง่ดิ กูก็พลิกตา
มาถึงนี่ Amazing ของจันทบุรีที่แรกเลยปุ้มกระเพราวัดใจใส่อะไรก็แดกได้ เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะใส่อะไรเนี่ยจะเป็นยังไง
พี่สั่งก่อนเลยครับถ้างั้น
พี่ว่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันนะแว่นตากูเป็นอะไรวะ เฮ้ยทำไมมันเป็นงี้วะ
อ๋อเมนูจริงอยู่ข้างหลังพี่
อ้าว
พริกจะพริกทำไมเมนูกรูมีด้านเดียวฮะเอาไอ้เหี้ยละอ่านยังไงอะ
ส่องกระจกต้องเอาไปส่องกระจก
ไอ้เหี้ยมาดูดิ ต้องส่องกระจก
ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วกระจกอยู่ไหนวะ
พี่พกมาอดแดกพี่
ไอ้เหี้ยสัตว์ไม่แดกก็ไม่แดกวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้สั่งอะไรกันไป
สั่งอันนี้พี่
ไอ้สัตว์มันอ่านไงวะเนี่ย
ไม่ได้
เอามาไหนมาดูดิ ใครสั่งส้มตำมาวะ
กินในครอก
ไอ้ดูหน่อยดูหน่อยดิน้องเฟื่องกินอะไรอ่ะ
กะเพราครอก
เฮ้ยมาดูใกล้ๆนี่ น้องเฟื่องสั่งอะไรไปเมื่อกี้ ไหนดูดิ เฮ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน คืออย่างนี้ เดี๋ยวที่แรกที่เราจะมาเนี่ย
กูตาย
โอ้โห
เดี๋ยวต้องเอามือควักดิ
คืออย่างนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยคือนอกจากร้านนี้แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะพาไปร้านอื่นด้วยมาดูจุดสำคัญสำคัญที่แบบว่าบางทีใครๆมาจันทร์เนี่ยก็ไม่รู้เฮ้ยมาจันทร์ดีไหมจะมาทำอะไรกันซึ่งวันนี้เราจะพาไปจุดที่น่าสนใจ แล้วก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวปิดท้ายนอนที่จันทบุรีคืนนี้ พาน้องเฟื่องเขาไปเปิดซิงคือทริปนี้เนี่ยพระเอกของเราก็คือ BM Trophy ตัวใหม่ วันนี้กัปตันดอยได้ลองแล้วเดี๋ยววันนี้กัปตันดอยจะไปรีวิวให้ฟัง งั้นเดี๋ยวมารอดูกันว่าไอ้ภาชนะใช่ไหมเขาเรียกภาชนะเปล่าวะ
ครับพี่
ของแต่ละคนนี่เป็นยังไง ไม่ โอ้โหลุงไปอย่างนี้เลยอ่ะ เฮีย
ไม่ลงแล้ว ขอปังได้เหรอพี่ต่อ
เย้ ไอ้ที่แล้วอย่างงี้กินยังไงวะเนี่ย
พี่ต้องมุดเข้าไปในกรงเลย
ไอ้สัส
อันนี้แม่งดูซอฟต์ไปเลย
ไอ้สัส
งาม
ไอ้บีมมาดูนี่
นี่ข้าวมึง เนี่ยข้าวมึง ใช่ อันนี้ของมึง ไม่มีมีแค่เนี้ย
แดกไม่แดก
ก็ได้แหละอย่างนั้นแหละ
อันนี้กินยาก
โอ้ยบอมน่ารักอ่ะ
รอดตาย
ขอดูหน่อยดิ ผมว่าของผมหนักสุดเลยตอนเนี้ย
ดูแลแม่
ฝึกไว้ เวลาหาภาชนะใส่ไม่ได้จะได้เอาอะไรก็ได้ อร่อยไหมพี่ ดีแล้วพี่ ไม่งั้นแล้วก็ ผมโดนดิ
มาเติมของหน่อยถึงที่แล้วเฮ้ย โอ้โหมา standby เฟือง เติมของหน่อยถึงที่แล้วถึงที่แล้วดื่มได้แล้ว
พี่เห็นตรงนู้นไหมคะ
ไหน
พี่เห็นตรงนู้นไหม
อะไรวะ
กระป๋องอยู่นู่นอ่ะ
แล้วเองไปวางไว้ทำไมวะ
พวกพี่มีกี่คนนะคะ
ตอนนี้ 1 2 6 คน
6 คนพี่ต้องแบ่งเป็น2ทีมเพื่อที่จะไปเอาเบียร์อยู่ตรงนู้น
แล้วทำไมต้องแบบไปถึงตรงนู้นน่ะ
ก็หนูอยากเห็นพลังของพี่ไงคะ
พี่อย่าช้างกระทืบลง เฮ้ยช้างไม่ได้เว้ยเสือกระทืบลงเว้ย
งั้นผมฝากพี่ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนถ้างั้นเอางี้ดีกว่าเอางี้เฟื่องเราไปเนี่ย ทีละคนดีไหมแล้วก็ดูดิว่าใครไปเนี่ย ไปเอาเบียร์ได้มากกว่ากัน
ได้
ทำไมเสียงกูเปรี้ยวๆวะ อ๋อเนี่ยไปเอาเนี่ยเอาปะ
ได้แต่ว่าถ้าใครแพ้
ถ้ามากกว่ากันจะไม่มีคนแพ้นะพี่ พี่ต้องไปกลับนะถ้าเอามากกว่ากัน
ฮะ
ไม่ใช่เอาให้ถึงก่อนเถอะ
ไอ้เหี้ยไปก็แย่แล้วเอาไงเพื่อนว่าไง
ได้
เอา
ก็ไปแล้วก็กลับมา
เดี๋ยวไปแล้วขับมา
ใครได้ก่อน ทีมไหนได้ก่อน
แล้วถ้าพี่ชนะได้อะไร
ได้เบียร์
ถ้าพี่แพ้
แล้วคนแพ้ล่ะ
ก็ได้ไปนู่นอ่ะ
ฮะ
อ่ะแล้วเฟื่องอยู่ไหนอ่ะ
มันก็อยู่นี่
ได้แค่เบียร์เหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่คาดหวังอะไรเดี๋ยวนะนี่พี่คาดหวังอะไร
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นเอามาพร้อมไปลุยเฮีย
ลุย
แบ่งทีม
เลย
ตกลงแบ่งทีมไหมพี่หรือไม่แบ่งเรา
ทำไมมันไม่ติดตู้เย็นวะถ้ามันไปอยู่ตรงนู้นวะเนี่ย
มา
มา
ทำโทษตัวเองแล้ว
โอวน้อยออก
นั่นไง ไอ้จับตัวถ่วงชัดๆเลย
มั่นใจเลย โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องวางแผนด้วยนะเว้ยว่าใครควรจะไปก่อน
เฮ้ยทีมเราวางแผนเว้ย
ใครควรจะไปก่อน
เอา
ไม่ต้องถามพี่เพื่ออะไรล่ะ
เอางี้เอาไอ้ตีไปก่อน
ใช่พี่
แล้วเดี๋ยวพี่ตามไล่หนึ่งปิด
ใช่ ถึงก่อนแน่นอน
โอเคได้
ชนะแน่นอน
ตามนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบบไม่บอกทีมเขาแล้วเดี๋ยวมาแบบลุยกันตรงนี้เลยว่าใครไปก่อนอะไรไงเซอร์ไพรส์กันดีไหม
ใช่ดีครับพี่
แล้วมึงเอาพริกออกจากฟัน แดกข้าว
ผมคนแรก
เอาคนแรกเลย
ผมคนแรกผมพี่เอาฮาดิ
กูอยากรู้ว่า
อยู่ตรงนี้แหละ
กูอยากรู้ว่าแบบว่ามันจะสายขนาดไหนเพราะยังไม่มีใครลงเลย
เจอวิชาตัวเมา
โอเค
แบ่งทีมมันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยนี่ทีมพี่
ดีเลย
เนี่ยทีมพี่
สามชะกันกับสามโฉด
เอามาใครโฉดใครใช้กันวะ เอา
แล้วตกลงใครไปก่อนคะ
เอา1 2 3แล้วชี้พร้อมกันดีกว่าจะได้แฟร์ๆจะได้แบบไม่ต้องแบบว่า
ผมเลือกพี่พี่เลือกผมเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ดิก็คือที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าใครไปก่อนคนแรก
ได้ทีมพี่ชี้ของพี่ทีมผม
ใช่ใช่แล้วก็แบบจะได้แฟร์ๆไงอ้าวไอ้เฟื่องนับ
1 2 3
อ้าวไอ้สัตว์
แฟร์มาก
ไอ้ตีไปก่อน
นี่ไปก่อน รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ลอยไอ้กูไอ้ไม่ใช่ลอยไอ้บีมมา ตกปุ๊บว่ายน้ำไปอ่ะใช่
ว่ายไปเลยได้ไหม
ได้ ต้องแสดงสปิริตหน่อยนะ โชว์หน่อยโชว์สาวหน่อยนะเพื่อนนะ
มันแดดเบียร์อยู่
5 4 3 2 1
เอาไว้นะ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 เอาเลยไว้ตีแล้วเว้ย โอ้ย เฮ้ยไม่ใช่ว่ายกลับมาด้วยเร็ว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 ไอ้พี่มึงไปเอาเบียร์ก่อนไอ้ตี
เบียร์กลับมาด้วย
ไอ้ตีว่ายกลับมา โอ้ยอะไรเนี่ย เอาแม่งแดกตรงนู้นแล้วเนี่ยไม่กลับมาแล้ว
เอาแบ่งกันคนละป๋อง
โถมีความเป็นน้ำใจช่วยเพื่อนหยิบเอง
โดนใช่ไหม
มีอะไรนะ อ้าวเฮียอะไรดิ ไหวเปล่าวะ
ตัดเสียงตอนกลับมา
มา
เพื่อนนู้นของมึงเลยเนี่ย
แล้วไอ้เหี้ยกูหยิบให้มึงก็กิ๊กโกง
อ่ะงั้นพอแล้วล่ะ
กูเหนื่อยว่ะ
เหนื่อย
เอามา
3 2 1 ไป
แล้วกลับมา
เจอนักดำน้ำมาก่อนด้วย
นี่
เพราะว่าแพ้เนี่ยต้องไปขึ้นนู่นนะสไลเดอร์นู่นเลยนะ
มาแล้วทีมงานมาแล้วไปแล้ว พร้อม
ยัง
นับมา
3 2 1 เริ่ม
เอาแล้ว ไอ้หนึ่งโกง
เตียนเลย เตียนเลยเฮ้ย เฮ้ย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 ตัวเรา สุดยอด
เฮียมันหนีอยู่ โอ้
ไงวะน่ะคนเด็กไตกีฬาไงน่ะ
ไอรอนแมนก็ลงแล้วไอกีฬาก็เล่น
จริงๆอ่ะ ทีมแพ้หนูอยากให้ ไปเล่นตรงนู้น ลงโทษอะค่ะใช่แต่ว่าหนูปลอบใจเดี๋ยว
ปลอบใจครับ
แต่ว่าหนูปลอบใจ เดี๋ยวหนูจะให้แค่ตรงนี้ก็พอ
มันต้องวิ่งพี่
จะได้ไม่ต้องไปไกลแล้วก็ไม่ต้องหวาดเสียวด้วย
แต่ต้องเอา
หนึ่งนี่ความหวังหมู่บ้านพี่เลยนะ
ผมก็กะว่าจะว่ายแบบพี่เข้าไปนู้นเลยกะชนะแน่
แล้วมึงโกงไว้นะ มึงโกงไว้นะหนึ่ง
สองแล้วกระโดดกะว่ายถึงเลยไงพี่โอ้โห ไอเราก็กะว่ายน้ำถึงก่อน
พูดไม่ออก นี่หนึ่งแพ้หนึ่งกับพูดไม่ออก
อย่าไปแพ้เด็กมาพวกเราลุยก่อนเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
กลับ เออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
อายเด็กไหม
ไม่ไหวเลยเหี้ยแพ้เด็กไม่เหี้ย
เด็กเขายังวิ่งได้
ดี
ห้อยขาห้อยมา เอาหัวห้อยมา
1 2 1 2 เรียบร้อย
ไปแล้วไปแล้ว
มา
ไปเลยพร้อม
ไปไหนก็ไป
ไปเสียบขึ้นไปเสียบเลย
อ๋อเขามีเชือก
ปล่อยดีสัตว์ปล่อยสเตี้ยเลย
safe เขามีเชือก safe อยู่
ไม่ลงเหรอ
เฮ้ยต้องปล่อยตอนสูงๆน่าจะมัน
คนแพ้ต้องโดนลงโทษ
ไอสัตว์พี่ชนะได้เปล่าวะ ไม่ได้เรื่อง
อุตส่าห์เลือกทีมดีแล้ว
เออ
นี่ไปไหนกันนะเนี่ยพี่หนึ่ง
เราจะไป ขึ้นเจ็ดสีลุงเจ็ดสีเหมือนสมัยสยาม
ใช่
สยามอะไรโอเชียนเวิลด์
ย้อนวัยเขาเรียกย้อนวัย
ย้อนวัยเหมือน
เล่นสไลเดอร์ล่าสุดก็ได้วะ20 ปีที่แล้วอะ
สวนสยาม เราจะยืนแต่ ไอ้แต่ถ้ามึงเกาะกันได้นี่กู ว่าสไลด์
รีบเดินรีบว่ายไปเลยนะ
1 2 and 3
นอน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 